I'd love to change the world.
พี่อีฟนะมาที่พุทธมณฑลนะคะ วันนี้ก็เอาปลามาปล่อยนะปลาหมอทั้งหมดยี่สิบตัวค่ะ แล้วก็ปลาดุกประมาณสิบตัวนะ เดี๋ยวเราไปทำบุญพร้อมกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมอันนี้ปลาหมอไข่นะคะ ยี่สิบกว่าตัวนะ อ่าเรามาปล่อยเลย จะปล่อยปลาหมอก่อน เพราะว่ามันจะเจาะถุงขาดนะ ปึ๊บ ปล่อยแล้วนะ ติดอยู่ที่ถุงตัวหนึ่ง ปล่อยไปแล้ว ตอนนี้ปลาหมอลงไปอยู่ที่ บ้านใหม่แล้วนะคะ แล้วก็เหลือปลาดุกอีกสิบตัวนะคะแล้วปลาดุกทั้งหมดสิบตัวนะคะ นี่กระดิกกระดีนะ อยากจะลงไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะตายนะมันอึดอัด ปล่อยปลาดุกกันนะคะ <laughs> ว่ายกระดึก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 เมื่อกี้ ก็สบายใจมากๆเลยนะคะ เป็นการคืนชีวิตให้กับสัตว์พวกนี้นะคะ เพราะว่าซื้อมาจาก ในตลาดเลยนะคะ สบายใจมากๆ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เห็นเต่าไหม เต่าเต็มเลยนะคะ เต่าหรือตะภาพพี่ก็ไม่รู้นะ เพียบเลย นี่มีปลาดุกด้วย มันเอาหน้าขึ้นน่ะ เพียง เขาขึ้นเขียวๆนะ